ภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองชลบุรีและกู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์ช่วยกันจับชายกลางคนที่เดินอยู่กลางถนนเศรษฐกิจชลบุรีบ้านบึงหมู่ที่ 6 ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีแล้วยังไล่เตะและทุบรถชาวบ้านทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ซึ่งหลังจากที่เอาตัวเข้ามานั่งภายในปั๊มน้ำมันปตท.ตรวจสอบพบมีบัตรประจำตัวประชาชนระบุชื่อนายไพจิตรประทุมมังอายุ 54 ปีอยู่บ้านเลขที่ 126 หมู่ที่ 2 ตำบลแสนพันอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมหลังจากสอบถามนายไพจิตรพูดวกไปวนมาจับใจความไม่ได้อ้างว่ารู้จักบิ๊กตู่บิ๊กป้อมซึ่งหลังจากพูดคุยกันอยู่นานก็ยังไม่รู้เรื่องตำรวจจึงได้ให้กู้ภัยบอกให้นายไพจิตรว่าจะพาไปพบบิ๊กตู่และบิ๊กป้อมที่สนามกอล์ฟจึงยอมขึ้นรถตู้กู้ภัยและนำไปสงบสติอารมณ์ที่สภ.เมืองชลบุรีสอบถามกู้ภัยเปิดเผยว่าได้รับแจ้งว่ามีชายเดินไปมาอยู่บนเกาะกลางถนนเป็นที่น่าหวาดเสียวไล่เตะและทุบรถชาวบ้านและยังทำร้ายคนที่ขี่รถจักรยานยนต์อีกด้วยจึงได้ไล่ต้อนให้เข้ามายังปั๊มน้ำมันเล่นเอาเหนื่อยดูแล้วน่าจะสติไม่ดีมากกว่าอ้างว่าเป็นเพื่อนกับบิ๊กป้อมบิ๊กตู่จึงแจ้งตำรวจนำไปอยู่ในที่ปลอดภัยเกรงว่าจะเป็นอันตรายและเป็นภัยกับคนอื่น
ก็อันตราย พอสมควรเพราะว่าเกาะกลางถนน นะครับเพราะว่ารถตอนนี้ก็